สวัสดีค่ะ หญิงทิพย์สุดาสาธุกิจชัยค่ะ
ปิงประสานเจียมบุตรครับ
เราสองคนเป็นผู้ร่วมก่อตั้งแบรนด์ MARON JEWELRY ค่ะ แบรนด์ MARON จริงๆ จุดเริ่มต้นมาจากตั้งแต่หญิงเกิดเลยค่ะ หญิงเกิดแล้วก็เติบโตในครอบครัวของคนทำพลอยทับทิมที่มากประสบการณ์ในจังหวัดจันทบุรีนะคะ แล้วก็ เราได้เรียนรู้แล้วก็ซึมซับเรื่องราวของการทำพลอยในรูปแบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการออกไปเสาะแสวงหาแหล่งพลอยในแหล่งใหม่ๆ การคัดสรร การปรับปรุงคุณภาพ แล้วก็การจนไปถึงกระทั่งการเจียระไนพลอยเลยหญิงรู้สึกว่าสิ่งเหล่านี้ค่ะหญิงได้ ซึมซับและหญิงก็อยากที่จะนำสิ่งนี้มาส่งต่อคุณค่าของ การทำพลอยค่ะ จนเมื่อหญิงโตขึ้นหญิงได้เรียนรู้ในศาสตร์และศิลป์ของการทำอัญมณีและเครื่องประดับหญิงได้มาเจอกับปิงในรั้วมหาวิทยาลัย แล้วก็เราสองคนอยากจะส่งต่อคุณค่าของพลอยแท้แบรนด์เครื่องประดับ MARON ซึ่งหญิงรู้ว่าคนไทยเก่งและโด่งดังในเรื่องนี้มากๆเลยค่ะ
MARON มาจากคำว่าบ้านทับทิม บ้านของหญิงสาวที่สง่างาม น่าหลงใหล และซ่อนความอ่อนหวานอยู่ภายในครับ เราเชื่อว่าอัญมณีเป็นหนึ่งของขวัญจากปรากฏการณ์ธรรมชาติ ที่ถูกทับถมใต้พื้นดินเป็นเวลานาน และถูกขุดขึ้นมาให้เราได้ครอบครอง MARON จึงหยิบจับปรากฏการณ์ธรรมชาติที่สวยงามเหล่านี้ มาออกแบบเป็นเครื่องประดับ โดยใช้เส้นสายที่เรียบง่าย ผสมผสานกับพลอยแท้ที่ ผ่านกระบวนการคิดและทดลองในแบบฉบับของ MARON ออกมาเป็นเครื่องประดับพลอยแท้ที่สวยงาม มีคุณค่า สัมพันธ์กับผู้หญิงยุคใหม่อย่างร่วมสมัย และยั่งยืนไปกับกาลเวลาครับ
ปัจจุบันแบรนด์ MARON ขายในประเทศไทยเป็นหลักนะคะ แต่ว่าก็จะมีลูกค้าจากต่างประเทศทั้งญี่ปุ่น สวีเดน แล้วก็สิงคโปร์ที่บินเข้ามาซื้อของเรา แล้วก็นำกลับไปขายที่ประเทศของเขานะคะ
หลังจากเข้าโครงการ Idea Lab ครับ เราก็ได้นำหลาย ๆ อย่างเข้ามาปรับปรุงในแบรนด์ ไม่ว่าจะเป็นการจัดระบบแบรนด์ใหม่ในเรื่องของผลิตภัณฑ์สินค้า หรือว่าจะเป็นในเรื่องของการปรับกลยุทธ์ของแบรนด์ให้มีความยั่งยืนมากขึ้น รวมไปถึงการสื่อสารทั้งภายในและภายนอกองค์กรให้มีความชัดเจนมากขึ้น ซึ่งเราคิดว่าถ้าเกิดเราทำสามอย่างนี้ได้ แบรนด์เราก็จะแข็งแรงแล้วก็เติบโตมากขึ้นครับ
ค่ะ ซึ่งจุดแข็งของแบรนด์เรานะคะ ถึงเชื่อว่าถ้าใครที่มองหาพลอยแท้นะคะ เราต้องการสินค้าที่มีคุณภาพแล้วก็ทันสมัยนะคะ รับรองว่ามองหา MARON ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ สำหรับสินค้าของแบรนด์ MARON JEWELRY นะคะ เราจะแบ่งออกเป็นสาม section นะคะ โดย section แรกก็จะเป็น Phenomenal Gemstone เราจะเจียระไนพลอยให้มีปรากฏการณ์อยู่ด้านในนะคะ เช่นคอลเลกชันนี้เลยค่ะ ก็จะเป็นคอลเลกชันที่เป็นเทคนิคการฝังพลอยในพลอยมิลาลิคอลเลกชันนะคะ ก็จะเป็นเทคนิคการเอาพลอยเม็ดเล็กๆฝังเข้าไปในพลอยเม็ดใหญ่นะคะ ก็จะเห็นองศาแต่ละองศาที่แตกต่างกันไปเลย section ถัดมานะคะ ก็จะเป็น section ของแฟชั่นจิวเวลรี่ เราก็จะเอาฟอร์มของจิวเวลรี่ที่ค่อนข้างเป็นแฟชั่น แล้วก็เข้ากับไลฟ์สไตล์ของผู้หญิงยุคใหม่มากยิ่งขึ้นนะคะ มาออกแบบกับพลอยแท้ให้ดูหรูหราแล้วก็สง่างามในทุกๆวันของเราได้นะคะ ส่วน section ที่ สาม นะคะ section สุดท้ายเป็น section ที่เป็น Lifestyle and Belief Jewelry เราจะนำเอาความเป็นพลอยแท้ ความเชื่อ แล้วก็มาออกแบบให้สามารถใส่ได้ในทุกๆวันนะคะ อย่างเช่นที่หญิงใส่อยู่อันนี้นะคะ ก็จะเป็นกำไลข้อมือที่เป็นพลอยนพเก้าก็จะช่วยเสริมดวงของเราด้วย แล้วก็ให้เรามีความมั่นใจจากภายในสู่ภายนอกเลยค่ะสำหรับใครที่สนใจในสินค้าของเรานะคะ ปัจจุบันเรามีช่องทางการสั่งซื้อได้ทางออนไลน์จะมี ดับเบิลยู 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 ดอท MARON JEWELRY ดอท คอม Facebook Instagram ไลน์ แอด Shopee Lazada นะคะ ชื่อเดียวกันคือ แอท ไซน์ MARON JEWELRY นะคะ แล้วก็ช่องทางออฟไลน์นะคะ เราก็จะมีหน้าร้านที่สยามเซ็นเตอร์นะคะ แล้วก็ The Emporium นะคะ ถ้าใครสนใจก็สามารถไปกันได้เลยนะคะ